ว โอ้โหนะคะขอบคุณสำหรับเสียงโห่ให้หนูนะคะ ค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนจะพบกับพี่ๆวง Instinct นะคะเดี๋ยวขอเล่าค่ะนะคะเกี่ยวกับงานของเราหน่อยละกันนะคะสำหรับงานของเรานะคะต้องบอกเลยว่าจัดขึ้นทั้งหมด 10 วันเต็มค่ะนะคะ 21 ถึง 30 ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเกี่ยวกับงานของเราต้องบอกเลยว่า เรามีคอนเสิร์ตทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้งานของเรามีวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนะคะวันนี้มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าโอ้โหสนุกมากๆมันมันมาก พรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนๆของคุณค่ะ มาร่วมสนุกกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะพร้อมกับอาหารค่ะต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยนะคะมีทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะ ปิ้งย่างนะคะหรือว่ามีประเภทพวกยำนะคะนี่เลยด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันนะคะทั้งคอหมูย่างทั้งเบอร์เกอร์ต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้เลยนะคะมีทั้งอาหารทะเลป๊อปคอร์นด้วยนะคะตรงนี้ด้านข้างก็